OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ รอบที่แล้วมีคน donate มาพี่ติดคอนเทนต์ไว้นะครับ ถ้ากลับมาดูย้อนหลังพี่ทำให้แล้วนะ Zero Nos นะครับผม ลิงก์หนึ่ง พี่จัดให้ ผมแบนฟูจิเลย อยากเห็นพี่เล่นอาคางิตำนานเหรอ พี่เล่นไม่ค่อยคล่องอ่ะพอเล่นได้อยู่ พี่ไม่ชอบเล่นเซนเตอร์เหรอฮะ เซนเตอร์ตัวละครไอ ของเซนเตอร์มันมีน้อยไง พี่ทำคอนเทนต์อ่ะพี่ชอบแบบ สายทำแต้มเพราะว่าตัวละครทำแต้มมันมีมิติเล่นแล้วก็มันเยอะ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยพี่ไม่ได้จับบ่อยทำให้การเดาทางบอลกับการกดจังหวะ rebound ของแต่ละตัวละครมันไม่เหมือนกันนะเซนเตอร์แต่ละตัวต้อง rebound แตกต่างกันจังหวะโดดกับ rune ที่มีแผนที่เล่นมันต้องจำพอเราต้องจำตรงนั้นอะแล้วเรามาจำสายการทำแต้มด้วยมิติการเล่นอะอันเนี้ยมันจะไปให้สุดอะยากพี่ก็เลยไม่ค่อยได้จำของเซนเตอร์เท่าไหร่
เสื้อพี่ตั้มตรงไหล่ขาดหรือเปล่าครับขาดสีสัน
เสื้อพี่ตั้มตรงไหนตรงไหล่ขาดหรือเปล่าฮะตรงไหน ขาดเหรอ ไม่ขาดนะ ไม่ขาดนะ ขาดสีสันโอเคฮะ บ้านอยู่ทางไหน ถ้าเดินผ่านหน้าบ้านพี่ระวังแค่นั้นแหละอย่าเดินผ่านหน้าบ้านพี่ เฮ้ยเจอตึงซะด้วยไฟตรงข้าม อ่ะไอ้อ้วนมันเป็นจุนล่างสองวะ <laughs> มันต้องจุนล่างหนึ่งหรือเปล่าอ๋อจุนล่างสองก็ได้เหรอได้เหรอวะ <laughs> ได้เหรอไอ้อ้วนจุนล่างหนึ่งไปไหนอะ ตบมือแดงไปเอาอาคางิมาด้วย ได้เหรอวะลองดิปั๊บ วู้ <laughs> คนจริงต้องดังอัดหน้าฮะเดี๋ยว20 เซนส่งให้เรา ส่งมาทางนี้ฉันดังให้เองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวอร์มอยู่วอร์มอยู่ วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตราย สบายสบายเล่นกับเวลาอยู่แล้ว อันนี้วอร์มก่อนนะวอร์มด้วยการให้เขาตบเล่นก่อนเอ้ยอะไรอะไรอะไรไอ้หนุ่มอะไร ฉันจับเกมลุกของนายได้แล้ว ไอ้บ้าปะเนี่ยโดนตบลูกเดียวมันยิงลงเลยเล่นดีๆ ฝากสกรีนให้ด้วย สวยจัด หลบได้ ขอโทษนะไม่น่าห้าวเลย อะไรล่ะ อะไรล่ะ เก็บหมดเก็บหมด
どんどん俺にボールを回せ。
ขอทีได้ป่ะวู้ฮู้
やろう。
เอ้ยโอ้โหใครผลักวะเนี่ยดีๆอย่าผลักโซลาเล็กซี่ขอร้องนี่ไงนี่ไง
天才。
<laughs> อ่อนแอพวกเนี้ยตบได้แล้วไงอ่ะ ต้องเจออีโมจิตบได้ต้องอีโมจิกดดัน ล่วงไปดิ โอ้โหข้างนู้นมันแม่นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
見てくれ。
<laughs> มันแม่นเกินไปอ่ะ
どんどん俺にボールを回せ。
วู้ <laughs> โอ้ลำไทยไม่ลง เจอลำไทยในตำนานตบไปแล้วอย่างไรเฮ้ยเฮ้ยดีๆ
上等だ。
ขวาจันส่ง ฉันจับเกมลุกของนายได้แล้ว
どんどん俺にボールを回せ。
อ่อนแอ วู้ฮู้
王者階段をなめんな。
ก็มาอะไรวะเนี่ยอันติ <laughs> อัลติเมทของผมไปนะฮะ โดนนะล่วงไปดิ น้องห่วงไม่ต้องห่วง สงครามการบล็อกที่แท้ทรู คือไอจุนล่างสองมันส่งบอลนะ
俺に優勝するんだ。
มันเดาไม่ถูกคือลูกบอลมันเดินทางช้ามากอะแล้วเรา jump dunk ไม่ได้ฮะมัน jump shoot jump dunk ไม่ได้มัน combo ไม่ได้ ระยะส่งบอลมันแปลกๆอะ ต้องรออีกสัก 2-3 play ถึงให้พี่จับทางมันได้ก่อนโอ้โหเอ้ยไอ้อ้วนบางอะ อุ้ยเปล่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันลงมือเอง
どんどん俺にボールを回せ。
วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะเริ่มจับทางได้ละเริ่มจับทางได้ละ <laughs> ทุกครั้งที่แต้มมาอีโมจิรัน อะไรล่ะช้าเกินไปเฮ้ย ไม่ช้าแล้วนะน่าจะตบไม่ถึงมาตัวติดอ่ะ
どんどん俺にボールを回せ。
ไม่เจ็บไม่เจ็บหลบได้โคตรเท่โคตรอันตรายหลบไม่ได้หลบไม่ได้
どんどん俺にボールを回せ。どんどん俺にボールを回せ。
อ่อนแอไว้พวกเนี้ย อ่อนแอว่ะ แน่จริงตบไม่โดนเนี่ย ล่วงไปดิอุ้ยซากุจานคือฟาวรัวๆเลยข้างนู้นน่ะวู้ฮู้ลงๆเน้นๆไป เฮ้ยตามประกบหน่อยตามปิดหน่อยดีๆ เดี๋ยวฉันลงมือเอง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเมนเก่าอยู่แล้วระดับ 2,000 เกม อะไรล่ะ ก็บอกว่าจับเกมลุกของนายได้แล้วไงไม่เชื่อไง อันตีเลยอย่าทำผมโอเคสบายสบาย อาคางิมันไม่มีไฟไงมันไม่มีอันตีไงมันตกไม่โดนเลยดิ อะไรล่ะ
上等だ。
ไม่เชื่อว่าจับเกมเอ้ยซากุ บ้าไฟตรงข้ามเล่นแรงเกินซากุล้มรัวๆเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บ super combo ฮะแย่งเงาพันล่างปึ๊บปั๊บแล้วเรียบร้อยห่วงสั่นไปดิ ดังซ้ายดังขวาเรียบร้อยเลยฮะ เกมลุกก็ดีเกมรับก็ได้แต่จูนนานไปหน่อยโดนเจ็บหัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Rebound
リバウンド桜木。どんどん俺にボールを回せ。
สกุริงิอานามิจิ เอาใหม่เอาใหม่ ไป <laughs> โอ้ยโหยไอ้โหด ไอ้โหดมันตบไกลไปปะวะ ล่วงไปดิ ขย่ำ
どんどん俺にボールを回せ。
<laughs> ตบแบบขย่ำโมโห เล่นแรงกันเกินโหดลงไปนอนกองพื้นแล้วรัวเลยฮะ วู้ฮู้งงดิไม่เคยเจอเลย
どうだ見たか。
quick layup อะรอตบลูก dunk อย่างนั้นเหรอโดน quick layup ไป เฮ้ยมัน3แต้ม <laughs> นึกว่าใจถึง อ๋อเอ้ยขอโทษนึกว่ามันจะแบบชูดใกล้ไงมันมี stack เยอะหมุนเฉย
どんどん俺にボールを回せ。
ตั้งใจกันเกินตั้งใจกันเกิน ตั้งใจตบกันเกิน นี่ไง
どうだ見たか。
นี่ไงลงไปนอนกองกับพื้นนี่ไง โอ้โหตัดบอลนะ เรียบร้อยเลยจิตใจแตกสลาย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ใจถึงก็เข้ามา เอ้ยโอ้ยสะบัดข้อมือด้วยว่ะอุ้ยไม่ลงฮะ จบเลยฮะ ซีโร่นอสพี่เล่นให้แล้วนะติดไว้เมื่อวานซืนนะครับ โดเนทมาแล้วขอดูลิงล่างแรกเล่นให้แล้วนะ อยู่หรือเปล่าวะไม่น่าจะอยู่ปะ เผื่อมาดูย้อนหลัง ต้นเกมอะมันจับไอ ความเร็วของลูกบาสอะที่ส่งอะไม่ได้เว้ยคือแบบ20 เซนส่งมาเนี่ยมันเดินทางช้ามากลูกบาสอะ ลูกบาสคือมันลอยกว่าจะถึงมันช้าเกินไปอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel